ของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไรรักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนื้นนนนจริงๆเลื่อมต้นด้วยคำถามวันใดเจ็บป่วยกาย,ยาและเธอยังรักหรือไม่วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหนถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหม 구나?